ไหว้พญานาคและเรื่องพญานาค ใน ยุค พุทธกาลและก็พญานาคในประเทศไทยเนี่ยมันต่างกันอย่างไร ซึ่งเป็นความสับสนของหลายๆคน ของชาวไทยเราโดยเฉพาะพี่มหาเรา ปริญญา9ปริญญา7ออกมาพูดถึงพญานาค หรือสายพระพุทธพญานาคในสายพุทธกาลน่ะ ถ้าในสายพุทธกาลมันไม่ชัดเจนหรอกครับในตรงนี้วันนี้เราจะมาพูดถึงพญานาคในประเทศไทย มันไม่ใช่ในพุทธกาลนะมันคนละประเด็น วันนี้พญานาคในประเทศไทยที่เขามีอำนาจและทุกคนไหว้เนี่ยมันเป็นเพราะอะไร สาเหตุในประเทศไทยเนี่ยมันมีก็เรียกว่าการปกครองประเทศไทยเนี่ยเขายึด สามยาน สามยานคือคนพระที่มาปัดเป่ารังควานเนี่ยก็คือยังสมัยก่อนเขาเรียกพระไสยศาสตร์การสร้างเมืองสร้างประเทศเนี่ยเขายึดสามศาสตร์ก็คือสาย ไสยศาสตร์สายปัดเป่าก่อนอย่างเช่นแบบหมอปลาหมอริวเนี่ยสองก็คือแบบหลวงพ่อ ที่มีอภิญญาอย่างต่างนี่เขาเรียกว่าสายอภิญญา อันที่สองก็คือสายมหายานอันที่สามคือสายหีบยานซึ่งเราพูดมาเยอะ วันนี้เราจะมาพูดว่าพญานาคตำนานพญานาคที่คนไทยเราชอบไหว้และบูชาเนี่ย เกิดจากเนื่องจากสมัยก่อนนะ ดินแดนสุวรรณภูมินี่เต็มไปด้วยพญางูเต็มไปด้วยพญางูหรือว่านาค ซึ่งประชาชนเดือดร้อนมากๆพระร่วงท่านจึงได้ ในตรงเนี้ยจึงได้เอาศาสนาสายไสยศาสตร์มาปัดเป่ารังควาน เพื่อให้สิ่ง ก็เลวร้ายอย่างเช่นพญางูเนี่ยไม่รบกวนประชาชนก็คือต้องอาศัยพระ ผู้มีอภิญญา ในยุคหนึ่งก็คือมีสายหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นคือสายพระ อภิญญาที่มาปราบพญานาค ซึ่งตำนานนี้เองทุกคนหลายคนจะไม่รู้ว่า สายหลวงปู่มั่นเนี่ยถือว่าหรือสายหลวงปู่มั่นสายหลวงตามหาบัวหรือสายพระปฏิบัติสายหลวงปู่มั่นถือว่าสายที่มีคุณอุปกรณ์ต่อประเทศในการที่จะมาปราบ พญานาค จนพญานาคยอมรับ และจำนนตัวเองก็คือเป็นผู้ถือศีลก็ถือศีล8หรือศีล10ศีล227ก็ได้ พญานาคในตำนานของประเทศไทยจึงกลายเป็นว่า พุทธศาสนาในโลกวิญญาณพญานาคถือว่าเป็นพญายมสายรักษาพุทธศาสนาใช่ไหม ในเมืองไทยเนี่ยมันจะมีวัดโบสถ์แต่ละโบสถ์จะมีนาคต่างๆตำนานเหล่านี้มันเป็นตำนานยุคใหม่ไม่ใช่พญานาคในสายมาพุทธกาลจึงเกิดขึ้น หลายท่าน นับถือหรือไหว้องค์พญานาคที่คุ้มครองเพราะฉะนั้นในประเทศไทยมันมีพญายมพญายมในสายบ้านสายเมืองสายกฎบ้านก็คือพญายมก็คือ พระเจ้าตากสินมหาราชนี้พูดในแง่พญายมพญายมในแง่ของ การเมืองหรือมัจจุราชสายการเมืองก็คือพระนเรศวรมหาราชเนี่ยสายโลกวิญญาณ พญายมในสาย ศาสนาคนที่ รักษาศาสนาก็คือพญานาคนี้คือตำนาน ที่คนไทยเราไหว้กันอยู่ไม่ใช่ตำนานใน พุทธศาสนาในสายพุทธกาลที่เราเถียงกันมาตลอดนี่โลกของวิญญาณเขาจัดเสนออย่างนี้เพราะนั้นทุกคนที่ไหว้เนี่ยก็ถือที่ไหว้มาตั้งแต่นู้นไม่รู้คำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นในสุดท้ายก็จะมีพระ มหาปริญญาที่เรียนสาย ปริยัติมาก็คือมาถกในชาดกก็จะมาถกเถียงกันสอนนู่นสอนนี่ถ้าให้ทุกคนเข้าใจผิด ซึ่งสิ่งเหล่านี้ประเทศไทยเนี่ย องค์การของพระร่วงถ้าให้เรานับถือทั้งหีบยานหีบยานก็คือพุทธศาสนา สายเถรวาทและสายเถรวาทก็มีมหานิกายมาธรรมยุทธ์ ก็คือสายปริยัติอันที่สองก็คือสายมหายานก็คือคริสต์อิสลามพุทธ ซิกต่างๆและสายที่3คือสายไสยศาสตร์นะสายปัญญาซึ่งจะมีในสายของการไหว้ พญานาคเป็นต้นนี้คือ สาเหตุของการตำนานพญานาคในประเทศไทยสวัสดีครับ